สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nisa tarot99 นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น Pick a Card กับเพื่อนๆในหัวข้อ ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ วันนี้ก็จะมี3ตัวเลือกมาให้เพื่อนๆเลือก มีตัวเลือกที่1เป็นดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ Pink Rose นะคะ ตัวเลือกที่2 Yellow Rose นะคะ เป็นกุหลาบสีเหลืองนะคะ กองที่3 Red Rose นะคะ เป็น กุหลาบสีแดงนะคะ ให้เพื่อนๆทำสมาธิแล้วก็คิดถึงหน้า คิดถึงคนที่เพื่อนๆต้องการ จะทราบนะคะ แล้วก็เลือกใบที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ เอาละเมื่อเพื่อนเลือกได้แล้วนะคะ เราก็มาเริ่ม ไปที่1กันเลย กุหลาบสีชมพูนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เสียงไม่ค่อยดีภาคนี้ เป็นหวัดบ่อยมาก ไม่ใช่เป็นโควิดนะคะ เป็นภูมิแพ้ค่ะ เป็นโรคประจำตัว เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ วันนี้ก็จะให้น้องๆ เปิดออกมานะคะ ว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึง เพื่อนๆชาวกองที่1ไหมนะคะ Temperance 3ดาบ ตอนนี้เขามีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของความรักอยู่นะคะ เหมือนลักษณะเหมือนกับว่า เขาต้องเลือกแล้วอะระหว่าง คนใดคนหนึ่งอะ เขาต้องตัดสินใจแล้วว่าต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ จะต้องตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งละ อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในเร็ววันนี้ เขาหวังความชัดเจนนะคะ เขาหวังความชัดเจน และเขาคิดว่าเขาต้องตัดสินใจถูกต้อง กับ ความรัก ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ เนี่ย เขาจะไม่โฟกัสมันแล้วเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในพลังงานของเขาอะค่ะคือเขากำลัง จะตัดความสัมพันธ์ใดสัมพันธ์หนึ่งออกไปแล้วมันจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เป็นพลังงานที่แน่นอนสำหรับเขานะคะ เขาคนนี้เป็นคนเก่งเรื่องการเรื่องงานมากนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาเรามาเข้าประเด็นกัน เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ ห้าดาบ Kings of Cups เขาคิดถึงคุณนะคะ เขายังคงมีคุณอยู่ในหัวใจของเขา คุณเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เป็นมิตรภาพที่ดีระหว่างกันและกันนะคะ ในขณะที่เขาเองก็มีใจให้คุณนะแต่ เขาก็ยังติดความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งอยู่นะ ใจจริงเขาก็อยากจะมามอบถ้วยให้คุณนะคะเนี่ยค่ะเขาชอบคุณนะคะเขาคิดถึงคุณอยู่ เขาคิดถึงเพราะคุณ งดงามสำหรับเขานะคะเจ้าหญิงน้อยๆ ดีงามค่ะ พ่อหนุ่มคนนี้ก็เอ็นเอียงนะคะเอ็นเอียงมาทางคุณ เขาจะตัดสินใจเร็วๆนี้นะคะว่าเขาควรจะเลือกใคร เขาจะตัดสินใจเร็วๆนี้แล้วก็ เขาจะชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ขึ้นเพราะว่าเขาอยู่ในระหว่างที่เขาตัดสินใจถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณแน่นอนค่ะเพราะคุณก็เป็น หนึ่งในคนที่เขาคิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองที่2นะคะเรามาดูกันซิว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ The World Queen of Pentacles Strength แน่นอนค่ะ คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจของเขาเลยนะคะทำไมเขาจะไม่คิดถึงล่ะคะ คุณคือ ความงดงามในใจของเขาเป็นที่หนึ่งในดวงใจ เป็นคนที่กุมหัวใจเขาไว้ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และคุณก็คือหนึ่งเดียว ที่แม้ว่า ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ใดๆก็ตามเขาจะยังคงมีคุณอยู่เสมอเพราะคุณเป็นโลกทั้งใบของเขานี่คะ เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลง แม้บางครั้ง เขาอาจจะรู้สึกถึงว่าน้อยใจนิดๆในความเฉยชาของคุณในความ นิ่งเงียบของคุณนะคะ แต่เขาเองก็ยังมีคุณอยู่ในหัวใจเสมอ คุณจะถูกเขาเก็บไว้ในซอกหลืบของหัวใจที่เขา จะเก็บมาเวลาเขา อยู่คนเดียวเขาก็จะคิดถึงแต่คุณนะคะ เนี่ยค่ะเขารักแค่คุณนะคะ ผู้หญิงคนเดียวที่เขาจะมอบถ้วย มอบความรู้สึกดีๆให้นะคะพลังงานของเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยนะคะอายุน้อยกว่าคุณ ความรักในครั้งนี้นะคะเป็นความรักที่ มันเป็นความรักที่ เปี่ยมล้นหัวใจอ่ะเป็นความรักที่เข้าใจซึ่งกันและกันเป็นความรักที่แม้บางครั้งเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ค่อยจะแน่ใจในตัวเองนะค่อนข้างจะลังเลว่า เราคิดถึงเขาขนาดนี้นะ และเขาจะคิดถึงเราหรือรู้สึกกับเรายังไงบ้างนะคะ สำหรับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะโอเคว่า เขารู้สึกกับคุณดีมากๆแล้วเขาก็ คิดถึงคุณ ชอบคุณ รักคุณนะคะเนี่ย ยื่นถ้วยให้คุณ ยื่นถ้วยให้คุณนะคะยื่นความรักความรักที่ มีความหวังความรักที่อุดมสมบูรณ์ให้กับคุณนะคะ คุณคือ เป็นคนที่ทำให้ ชีวิตของเขาน่ะสดใสแล้วก็มีชีวิตชีวาในบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะลังเลไม่แน่ใจในตัวคุณก็ได้เพราะคุณดูเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง และคุณไม่ค่อยจะแสดงออกอะไรที่ชัดเจนนักให้เขาได้รับรู้มันทำให้เขาคิดว่า คุณจะรู้สึกกับเขาเหมือนที่เขารู้สึกกับคุณไหมนะคะ บางครั้งเนี่ยเขาก็แอบคิดนะ เขาแอบคิดว่า แล้ว ฉันเนี่ยคิดถึงเขาอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยแล้วเขาจะรู้สึกกับฉันยังไงบ้างนะเขาจะคิดถึงเหมือนกับที่ฉันคิดถึงเขาไหมเนี่ยค่ะเขาจะคิดประมาณนี้ เนี่ยค่ะยามที่เขา บางครั้งเขาแอบไปนั่งอยู่คนเดียวนะคะนั่งทอดอารมณ์นั่งคิด อะไรของเขาไปเรื่อยเปื่อยอะเกี่ยวกับความรู้สึก ของเขาอะที่มีต่อคุณนะคะ เนี่ยเขาก็แอบกังวลใจเกี่ยวกับคุณนะคะไม่ใช่ว่าเขาจะไม่กังวลนะคะ เนี่ยค่ะ เขาแอบกังวลใจแอบกังวลว่าคุณจะมีใครอื่นนอกจากเขาไหมคุณจะมีคนอื่น มาแอบ คุยมาแบบ แสดงความ อยากจะมี connection ด้วยอะไรด้วย เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนอยากเข้าหานะคะ เป็นคนที่มีคนอยากจะมาลายล้อมอยาก จะเข้าหาคุณมากมายอ่ะแต่คุณเองอ่ะ เขาเองอ่ะก็แอบ กังวลเกี่ยวกับคุณนะคะเขาแอบคิดกังวลกับคุณนะคะเขาคิดว่า ความรู้สึกของเขาในครั้งนี้เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ว่า เขาจะ เก็บมันไว้ในหัวใจเขาและเขาจะคิดถึงคุณเสมอนะคะคิดถึงคุณตลอดว่า คุณจะรู้สึกเหมือนกับเขาไหมนะคะบางครั้งเขาก็อยากจะหนีจากความรู้สึกแบบนี้นะคะแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะ เอาคุณออกจากหัวได้ คุณยังคงอยู่ในหัวของเขานะคะยามที่เขา คิดถึงคุณน่ะนะคะคุณจะเป็น ทำให้เขายิ้มได้อะทำให้เขามีความสุขอะค่ะ อันนี้คือพลังงานของเพื่อนๆชาวกองที่2นะคะเกี่ยวกับ ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองที่3นะคะที่เลือก กุหลาบสีแดงนะคะ เรามาดูกันว่า ค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ แน่นอนค่ะว่าคิดถึงมาก The Lover ขึ้นมาเลยค่ะ ทั้งคิดถึงทั้งวิตกกังวลนะคะ คิดมากคิดมายเลย เกรงว่าจะมีใครมาแอบหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้กับคนของเขาคนที่เขาคิดถึงคนที่เขาแอบรักแอบชอบอยู่นะ เนี่ย บางครั้งก็รู้สึกทุกข์ระทมนะ คิดขึ้นมาทีไรก็รู้สึกถึง ไม่สบายใจอ่ะไม่สบายใจรู้สึก ไม่มีความสุขอ่ะเวลาคิดถึงขึ้นมาว่า ถ้าเขาไม่อยู่ตรงนั้นแล้วหรือว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณเนี่ย คุณจะแอบมีใครนะ คุณจะปันใจไปให้คนอื่นหรือเปล่านะ เขาเกรงว่าจะมีใครสักคนมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณ ด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุปัจจัยของการทำงานร่วมกันหรือว่าการอยู่ในหมู่คณะ ใน องค์กรเดียวกันนะ บางทีอาจจะทำให้คุณไขว้เขวได้เพราะว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะมันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะ วิตกกังวลที่ว่า ไม่มีความสุขอะเวลาห่างไกลกับคุณเวลาไม่ได้อยู่กับคุณเวลาไม่มีคุณอยู่ในสายตาของเขาเขาจะรู้สึกถึงความ ไม่มั่นคงในจิตใจเลยอะเขาคิดถึงเขาคิดมากแล้วก็เขาเกรงว่าคุณจะไม่มีคนอื่น นะคะ บางครั้งเขาก็ถึงกับ ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ช่วยเหลือเขานะขอให้ความรักของเขาในครั้งนี้จงเป็นความรักที่ดีแล้วก็เป็นความรักที่ ซื่อสัตย์นะเป็นความรักที่ดีงามนะคะ เพราะว่าคุณคือคนที่กุมหัวใจของเขาทั้งดวงไว้ คุณเป็นคนที่ คอนโทรลความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้แล้วก็เขาก็คิดว่า เขาเป็นคนที่โชคดีแล้วที่ได้ผู้หญิงอย่างคุณแต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ช่างมีเสน่ห์เหลือหลายมีคนลายล้อมมีคน มาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้คุณเพราะคุณเป็นคน perfect ค่อนข้างจะเป็นคน ตาดี ก็เป็นคนที่น่ารักนะคะเป็นผู้หญิงที่น่ารัก ใครเข้าใกล้แล้วก็ใครที่ได้พบเห็นคุณก็มักจะหลงเสน่ห์คุณนะคะ เขาจะเฝ้าครุ่นคิดถึงคุณเสมอ เขาคิด ห่วงคุณนะคะ เขาห่วงแล้วเขาก็ห่วงคุณด้วย แต่เขากำลัง มุ่งมั่นนะคะที่จะ มีคุณอยู่ในชีวิตตอนนี้เขาโฟกัส เรื่องของงานมากๆแล้วก็โฟกัสเรื่องของการทำงานการหาเงินหาทองเก็บเงินเก็บทองไว้เพื่อสร้างอนาคตร่วมกับคุณนะคะ เขาอยากจะมีครอบครัวกับคุณเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์พูนสุข เขาจะมี ลูกน้อยกับคุณมีครอบครัวอันอบอุ่นกับคุณนะคะ รักในครั้งนี้คือโชคชะตาบันดาลให้มาพบกันและเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โชคชะตาจะนำพาทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีมาสู่ตัวคุณและก็ตัวเขาในที่สุด เขาก็ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้เขา ได้ อย่าได้มีปัญหาในเรื่องของความรักในครั้งนี้เลยเขาอยากจะให้ความรักในครั้งนี้เป็นความรักที่ โอเคแล้วก็ดีงามสำหรับเขามากๆนะคะเขาคิดว่า คุณคือคนที่ใช่ที่สุดแล้วสำหรับเขาณตอนนี้ และเขาเองก็หวังมากเลยว่าคุณจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตให้กับเขาทำให้เขากังวล ในเวลาที่เขาห่างคุณนะคะ แต่เขาก็จะคิดถึงคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณเสมอนะคะ คุณเองก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้ความรักของคุณทั้งสองจงเป็นความรักที่ดีงาม แล้วก็เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะสำหรับพี่นิสาก็ ขอจะช่วยแล้วก็ขอให้ความรักของทุกๆคนจงเป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่มีความสุข ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นความรักที่ดีงามนะคะ พี่นิสาก็ขอเอาใจช่วยให้ทุกๆคนที่มีความรักอยู่ในหัวใจ จงเป็น คนที่มีความสุข ในโลกนะคะ โฟกัสแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วสิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะสำหรับคลิปนี้พี่นิสาก็ขอตัวไปก่อนนะคะ พี่นิสาก็ จะมาเจอกับเพื่อนๆใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ